มาค่ะ คลิปนี้เรามาดูบุตรบริวาร บุตรบริวารของคนวันพฤหัสบดี เดือนกรกฎาคมค่ะ ขอไพ่แนะนำหน่อย บุตรบริวาร ก็คือ มีหลายคนนะต่างคนก็ต่างทำหน้าที่ของตัวเองไปคนละทิศคนละทางหน้าที่คนนี้ไปทางโน้น คนนี้ไปทางโน้น ลูกคนนี้ไปเรียนทางนี้ไปเรียนทางนี้ทางนี้ คนในครอบครัว ต่างคนต่างมีหน้าที่ของตัวเอง ขอขยายความด้วยไพ่3ใบค่ะ ขอขยายความหน่อยบุตรบริวาร บุตรบริวาร ตัวนี้คือ การวางแผน การวางแผนบุตรบริวารอ่ะบางคนก็คือเก่ง สามารถบริหารจัดการ คือเราสั่งอะไรปุ๊บเขาสามารถบริหารจัดการ ในงานของตัวเองได้ แล้วก็ ตัวนี้คือความเที่ยงธรรม หรือเกี่ยวกับกฎหมายหรือเกี่ยวกับอะไร บางคนก็คือมีความเป็นระเบียบเรียบร้อย มีความเจ้าหัวหมอ หรือมีความยุติธรรมไม่เอาเปรียบไม่เอาเปรียบซึ่งกันและกัน แล้วก็ ตัวนี้ก็คือบางคนก็เป็นคนรักครอบครัว รักสำนักงาน รักคน คือมีความรักใคร่กลมเกลียวกันดี โอเค อันนี้คือ ญาติพี่น้อง หรือบุตรบริวารเนาะ